สวัสดีค่ะ วันนี้พรมาเที่ยว อ่าชมสวนของบ้านของบ้านของคุณพ่อชัยนะคะ ที่ใช้
อืม
V-Planta ของเรา เอ่อเรามาฟังความประทับใจของพ่อชัยนะคะ พ่อชัยสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดี
อ่าประทับใจ V-Planta กับต้นมะละกอยังไงคะ
โอ้ย ประทับใจหลายครับ แต่ก้อนเนี่ย
อัน
บักคุ้งความมันต่ำก็บ่ได้ มันแข็งบอกลูกว่าจะเอามาต่ำด้วยจูบมันแข็งมัน
มันแข็ง ใช่ไหมคะ
เออแม่น
บัดนี้ฉีด V-Planta ไปจักเทื่อบัดนี้
บ้านนั้น เมื่อได้ไปฉีดเพื่อมันตาเพียเดียว นี่ต้นนี่นี่ครับ
เป็นยังไงบัดนี้
ก็ยังบ่ทันได้เอะใจดอกว่าที่เป็นยังไง
ลูกเลยเก็บมาตำเดี๋ยวนี้
บัดลูกเรา เอามาตำที่ล่ะ ว่าจูไปซื้อตำบักฮุงใส่เนาะมันอ่อนมาแซ่บแต่เดียวมา ว่ากระต้น ตำบักฮุงบักฮุงก็เลยกลายเป็นบักฮุงอ่อน
จ้ะ
หน่วยสุกก็หวานดีครับรสชาติดี
อืม แล้ว
นี่แผ่นตาเนี่ย
แม่นบ่ค่ะ
แม่น
แล้วบัดนี้บักเขือเด้เป็นยังไง
โอ้บักเขียนั่น โอ้ยผมมันสิกินนอบักเขียนอ
เออ
เหม็นเขียว
เหม็นเขียว
ข้อแข็งรอดครับติดบักกินบักเขียนั่น
พอฉีด V-Planta แล้วเป็นยังไงกินแซ่บบ่บัดนี้
โอ้ พูดว่า หวานก็หวานครับบักเขียนั่น
เอาไปเฮ็ดหยังกิน
เออ กินได้ก็โอ้ยได้เมื่อเด็กน้อยเราไปอ้อมเส้นกบมาแม่บักเขีย
จ้ะ
โอ้ยสุบหาอ้อมกบใส่บักเขียกูเหม็นเนาะนั่นผมว่า
เออ
กินบ่ได้ดอกบักเขียน
จ้ะ
เอามาชิมเบิ่งตอนหนึ่งมันก็สีหวานหวานมาเลยเขียกินเหม็นกับบ่มีเหม็นเขียวน่ะ
เออ โอ้โห
ผมแพ้กินมันเนาะ
แพ้กินบักเขีย
แพ้กินบักเขีย
พอฉีดวีแพนตากินกับบ่มี
กินก็ กินกับบ่มี
กินเมดบ่บัดเนี่ย
หวานโว้ยหวานคัก
ใส่กองวีแพนตามันเป็นยังไง
ใส่เอาผู้เดียว นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
<laughs>
ซ่อนน้อยๆเอ้ยหายห่วงนี่พี่น้อง
อือ
เออ
สุดยอดเลยแม่นบ่ค่ะอ๋อ
สุดยอดฉีดลงไป นี่มาอีหยังฉีดฉีดรถ
โอ้โหเนี่ยค่ะคือความประทับใจของคุณพ่อชัยที่ใช้
โอ้ย เออ ครับ
V-Planta ของเราร้อยเปอร์เซ็นต์
รสชาติรสชาติ
อืมรสชาติแล้วก็ผลผลิตเนี่ยค่ะ
อืม ผลผลิตรสชาติ
ผลผลิตนี่คือกล้วยหอมเนี่ยหวีใหญ่ๆนี่เห็นบ่ค่ะเนี่ยหวีใหญ่ๆเนี่ยบักพริกเล้านี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆอันนี้คือเก็บฝากค่ะ
เนี่ย อืม ว่า
มาสวนนี่กะมาได้ของฝากพร้อมด้วยค่ะเนี่ย
ครับ
มามาสวนหาคุณพ่อชัยเนี่ยเราใส่
อืม
V-Planta เราประทับใจมากๆเลย
ครับ
อ้าวมือหลังเดี๋ยวสีผ้ามาหาพ่อชัยไหมเนาะค่ะเนาะมือนี้ขอบคุณพ่อชัยหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับขอบคุณหลายครับ
สวนอยู่ไสโปรโมทดู
ว้าย
อยู่บ้านหยัง
สวนอยู่ไสล่ะเนาะมาอยู่ลึกเถอะเนาะ
บ้านกุดจิม
บ้านกุดฉิมเพียโยฟังเสื่อนดีเด้อ
เออถ้าผู้ใดต้องการหรือว่าอยากได้ผลผลิตทางการเกษตรที่สดๆกับมาสวนพ่อชัยเด้อค่ะเด้อ
อืม ครับ ติดต่อ
เออติดต่อได้อยู่บ้านกุดชิมเนาะค่ะ
กุดฉิม
โอเคขอบคุณมากค่ะพ่อชัยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ